ตรงไปวะพลิกเลยก็ได้
วิเขาชอบเล่นอย่างเงี้ยแบบลงที่แบบ
นี่
โหด
เรียนเอาไว้ครับพี่นันเรียนเอาไว้
ยิ่งถ้าบอกมีบอทนี้เขาจะหูพึ่งมากเลยมีบอทเหรอโอ้เขาจะไล่ล่า
โอ้โหมีมาหนึ่งตี้ <laughs> ไม่บอดหรอก
แต่มันไม่บอทหรอกนะ
ไม่ถึงแล้วนี่พี่
ถึง พี่ผมมาบ้านไม้สองหลังฝั่งนี้นะ
อะ
รู้สึกว่า ตรงโรงพยาบาลนั้นมีตีหนึ่งอ่ะ
โรงพยาบาลมี
เอา ไปล่ะ
ไปก่อนหน้ามีคนชักปืนแล้ว
ยิงกันไปโลดกูไปแล้ว
ไปกันอยู่ไหนอ่ะ เอา
ลงมาไม่มีอะไรคืออะไรเลยครับพี่
อยู่บนพีคกันเหรอ
ใช่
ใช่ อย่าลืมกด
โอ้ยังไม่ได้ปืนเลย ตามอยู่ไหนหมดวะ
เย็ดเป็ดกระสุนหมด
โอ้ย ประเสริฐ
กระสุนหมดแล้วเราก็ ยิงกันไปโลดกูไม่สนใจแล้ว
เจอบัง
โอ้ย
เจอบัง
เอ้ยแอบลอยหลังไอ้ตัวนี้
อันนี้ ไม่ใช่ก็ไผ่
แอบลอยหลัง
อีกก่อนก็ไผ่
โอ้ย
โอ้ ก่อนก็ไผ่พี่ สว่างนะเจนวะ
ยิงเลยมอน
เออก่อนกับเนย เนยสีฟ้าหู
ไปแล้ว
ก้อนสีแดง
กระสุนมีป่ะเนี่ย
เย็นไหม
อ้าวตายจ้อย
ใครตาย
ใครยิงมันตายวะ
ใคร
อ้าวตัวนี้เหรอพี่
ไอตัวผู้หญิงที่ยิงผมมาแหละไอตัวเคลลี่อ่ะ
ใครก็ได้บริจาคลูกปืนหน่อย
อ ยู่ที่ศพผมมาไปเอาดิ โอ้โอ้โอ้ ไอตัวเนี้ยชอบรอหลอยไอตัวที่ยิงม่อนเนี่ย แล้วผมก็โดนไปที มันหลอยตอนผมลงตรงเนี้ยมันไม่มีที่บังไง ม่อนอยู่ตรงเขาระวัง
โอ้ยกำลังจะวิ่งหลบมาฝั่งนี้ ฟิวสาร
จัดให้
จะได้
มาชุบก่อนเร็ว
เร็วมาเอาลูกกระสุนเร็วมาเอาลูกกระสุนเดี๋ยว
วันนี้พี่
มาชุบก่อนชุบก่อน
พี่ม่อนจะยกกระสุนให้
วันนี้พี่เอไม่ได้
ชุบก่อน
เร็ว
เล่นกับพี่
เร็วมาเอามรดกเร็วมรดก
โอ้ยไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
นั่นแหละไปเก็บมรดกไปฟิวสัน
บ้ากระสุน
โอ้โห
ไป เก็บไปในกระเป๋าสามด้วยโอ้โหมีแต่ของดีๆให้เลือกสรร
มีแต่กระสุนลูกซองอะ
เดี๋ยวพี่เสือกับปัน
ไป
เสือปัง
กระทะล่ะ
นั่งไงนั่งไงหลังก้อนหินนู่นนั่นนั่นนั่น
กำลังเข้าบ้านเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาล
วิ่งเข้าบ้านไปแล้วไปตามมัน ไปเลยมันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียวไปเลย
เข้าโรงพยาบาล
เอา
ลูกซองลูกซองควักลูกซองเข้าไปเลย
ลูกซองลูกซอง ลูกซองลูกซอง
เอาเนี่ย นี่ว่าเจนนิดไป
ผิวสารลูกซองเอ
เข้าหน้าต่างเข้าหน้าต่างอย่าเข้าทางเข้ามัน
เจนนี่แพ้เจนนี่
อุ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ก็ตัวนี้ได้ไหม
ด้านหลังมันวิ่งตามอยู่ ข้างบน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 
อย่องย่องย่อง
ย่อง
ย่องเอาอย่าให้มันได้ยินเสียงเดินเออย่องเดิน
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ถอยมาถอยมา ถอยมามันเห็น
เนาะไม่ไหน
นั่นแหละ
ไม่มี
ค่อยๆไป มันรออยู่นะบันไดไม่ใช่หรอกจะดูว่าตาย
มันดักอยู่บนบันไดอะเด็ก
มียาเปล่า
ทางขึ้นนะดิ
มียาเปล่า
จัดเลยไหม
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
วิ่งเลยวิ่งชาร์จเลย
เอามาไม่อันนี้ได้จังไหน
พี่ฉัน พี่ฉันชู่
ค่ะ
ยาไม่พันวะ
ไหนล่ะ
พันยายัง
นี่
ไม่มีใครเลย
ชูสั่ง
แล้วมาพันตรงนี้เสี่ยววะ ไม่หาที่หลบพัน
มันโดดลงไปข้างล่างแล้ว
เอาเก็บกระสุนไม่มีกระสุนไปเก็บกระสุนกันดิ AR ด้านข้าง
มือซ้ายนี่ข้างล่างพี่ไป
ไหน อะไร
สู้ไหม นี่
ดูดิ
อันนี้ไป
ไหน
เอ๊ะไหนล่ะ
ไม่เห็นคุณ
ทางโลกอยู่ไหน
เอาเลยตามสบาย
มันได้อยู่ไหน
โอ้ยโดดลงหน้าต่างก็ได้
ไม่เอา
โดดเสียเลือด
ว้าย
มีเกาะยัง
อัพเกาะอัพเกาะ
ขี้แดง
ไม่ยังไม่มีเกาะ
ก็ พี่
ไม่มีเกาะ
ไหน
ไม่มีเกาะ
ไปเอาตามศพก่อน
ไม่มีเกาะไม่ต้องอัพหรอกไปเลย
ไม่มีเกาะไม่มีเกาะก็อัพหมวกครับพี่
เลย อย่าเขา ละ
ครับพวก
มึงก็จะเฝ้าแล้วกูดูกูกลางนั่นอยู่บ่บ่ได้มีเขาว่าเสียเบิ่งเจ้าว่าแม่นบ่คนน่ะ
ใครไม่เอามาร์กออกวะคิวสันนะ
ใช่
นั่งไงนั่งไง เดี๋ยวมันยิงอยู่ไหนเมื่อกี้นั่งไงนะข้างหน้าน่ะตรงก้อนหินฟิวสัน
ก้อนหินครับพี่ก้อนหิน
ไปหลบหลังห้องน้ำก่อนเข้าห้องน้ำก่อน
จะบ่เห็นดิ
เออนั่นแหละ
ไม่เห็น
เอออย่า
ตรงนั้นแหละ
จะบ่เห็นละ
ไปวิ่งทุ่งโทงนะเออนั่นนั่นนะ
อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่ เขาได้เห็น
อย่าเดินออกไปดิ
หัวไม่ปนเขาหรอ
เออ
เก็บสโคปก่อน
แล้วจะเดินออกไปทำไม
จะออกไปทำไมมันโล่งไปไหม
ฟ้าแลบ
ฮะมันโล่งไปไหม
มันเจอ
เออ
นี่
ไม่มีใครเลยไม่มีใครไม่เคยมีคนพูดเลยทีมกูอยู่ไหนวะ
เออ ไม่มีอะไรเลยวันนี้
เนี่ยเห็นไหมน่ะข้างหน้าน่ะ
โอ้ชีเชียวหัว
บ่อยพูด
บอดอยู่ข้างหน้ายิงมันยิงมัน
นั่นน่ะยิงมันบอทอ่ะ
อย่าวิ่งเข้าอย่างนี้เดี๋ยวตายยิงก่อนเออ
ตามใจ
มันก็วิ่งหนี
เอ้ ย
ลูกซองเข้าไป
สี่ห้า
บอกแล้วค่ะพี่
บอทอันนี้บอท
ใช่บอดมีวิ่งตามทางด้านหลังด้านหลัง
ยิงแล้ววิ่งหนีอ่ะบอท
ด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลังข้างบนอ่ะข้างบน
ด้านหลัง เอา
ข้างบนข้างบนมันอยู่ข้างบน
ข้างบนระวังระวังอย่าเพิ่งขึ้น
เอา
โอ้
เอา
โกหกผม
เอาเอามันอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนนี่ไงโอ้ย
นั่นไงลงมาแล้ว
มันลงแล้ว
แต่ไม่ใช่บอดแต่ตายไปแล้ว
ยิงมันเนี่ย เอา
โอ้ยเล่น
แล้วไปยิงอะไร
เล่น เล่นไม่ทันเลยนี่
ยิง
เออ มีอีกด้านข้างซ้ายด้านซ้ายอย่าเพิ่งยิงเพลินเดี๋ยวโดน
ซ้ายอีกซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย
บอท
ไหนแล้ววะ
เข้าบ้านไปแล้วเข้าฟาร์มไปแล้ว
อันนี้น่าจะไม่บอท
เข้าฟาร์มไปแล้ว
อันนี้น่าจะไม่บอทนั่นไงไม่บอทไม่บอท
เดี๋ยวเลี้ยวซ้าย หนีหลบเอาพันลำพันลำ
ด้านหลัง
โอ้ยมันจะลง
ในด้าน
มาแล้วมา
มาแล้ว
หลังก็มีตัวนึง
แล้วเข้ามาแล้ว
ตรงบันไดหันหน้าขึ้นบันไดหันหน้าขึ้นบันได
เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว
เออรอตรงนี้แหละดักมัน
เออ เหนื่อยวะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
บ้าไปยิงมันไหนเจลูกปืนกูเบิร์ด
เออแล้ว
ฟิวสันฟังใช้หูฟังปะ
ใช่ใช่พี่ เสียงพี่นันเบาเบา
เหลือแค่เหลือ
เดี๋ยว
คนเก่งด้วยนะ
ผมปิดไมค์ดีกว่าวะ
ไปเลยไปเลย ออกด้านขวาดิตรงนั้นมันมีคนจะออกไปทำไมน่ะบนบ้านน่ะชั้นสองอ่ะน่ะ
โอ้โห
มีเลยได้มีคนในชั้นสอง
มันไม่เห็นผมเชื่อผมดิ เรียก airdrop แม่งเลย
มีหน้าต่างพี่นี่
เอาจะไปเรียก airdrop ทำไมน่ะ
อืม เรียกเรียกแขก
นี่แค่
เอา
บึ้ง เข้าได้ไหมหน้าต่างนี้
ได้
ได้ได้
บันไดอยู่ไหน
ย่องย่องขึ้นไป จะได้ไม่ยินเสียงนั่นข้างบน
เฮ้ยเฮ้ย
บนบ้านแหละมันวิ่งอยู่บนบ้านแหละ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
โดนยิงหัวเลยนะมองตรงเนี้ย จะขึ้นก็ขึ้น
แล้วภาษาเห็นทรงผม
โดนยิงหัวเลยนะเนี่ยพี่สันตรงเนี้ย นั่นไง
โอ้ย แอบ
มันต้องมีเพื่อนเหรอพี่
บอทหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่มั้ง
แต่ไม่น่าบอทหรอกถ้าบอทมันไม่มาอยู่ เนี่ยโอ้เกาะขาวแล้ว
เกาะพี่
บอทใส่เกาะขาวอ่ะ
ก็ ขโมยฮิมอนมาแล้วเกาะเอ้ยเกาะใครไม่รู้
เกาะเสื้อส้ม
ใช่ไม่ใช่เกาะไอตัวบอทเมื่อกี้ที่พี่สันยิงตายอยู่
ชุดส้ม
อยู่ไหน
อย่าไปวิ่ง
ว่ามันมีคนจ้องจะยิงกูด้วย
เอาเหลือ 7 ตัวเอาเร็วๆสู้ๆ
ชื่อสีแดงกู
เอาที่หนึ่งให้ได้นะ
บ่แม่นสีแดงบ่แม่น
ที่สองก็ยังดี
ไม่ได้ไม่ต้องกินข้าว
มันหมายความว่า
<laughs> อิ่มแล้วครับผมเสียใจด้วย
มันหมายความว่าเจ้าหญิงมันขึ้นกำแพง
ห้ามขี้ 3 วัน เหลือ6ตัวแล้ว ไม่ต้องถือแล้วปืนวิ่งไป
กินแล้วนะ
รถอยู่ใส่รถอยู่ใส่
เลย กินเห็ดแล้วไปขึ้น
บอก
คุณ
บ้านนั้นเลย
เอารถอยู่
เพชรนะ
เออจะเข้าให้
ใส่
กินแล้วนะ
พูดนี่มองมองเพื่อ
เนี่ยมันยิงเจ้าเรา มันใส่ลูกกันนั้นมัน
นั่งไงนั่งไงหลบหลังต้นไม้หลบหลังต้นไม้
มันใส่อย่างกงอันอัดเสียง
หลบหลังต้นไม้ เอา บอทมาเลยไปซัดมาเลยบอท
เราต้องหลบไปเลย
อัดเสียง
ลูกสองซัดมัน วิ่งไปวิ่งไป
แล่นเลย
เรียบร้อย
ซัดมัน
แล่นเลย พี่สันแล่นดิ
มันไม่ขึ้นจุดแดงเลยยิง
เบอร์สอง
มันมีคนอยู่เด็ก
คุณ วิ่ง100 เมตรแข่งกันไหม เอาไปไหนล่ะ
นี่นี่พี่มันต้นไม้ยิงยิง
โอ้
เอา
โอ้ ถ้าเป็นคนวิวสันเรียบร้อยที่นะ เหลือ4ตัวไป มีแต่บอทแล้วแหละไป
พริกมีคนนะพี่
โอ้เสียเลือด
น่า
ตัว
เลย
จะคนอ่ะตอนเนี้ย4ตัวเนี้ยน่าจะตี้คนอ่ะยา มีเยอะเปล่า
ไหน
สายมือโน่นโอ้ย ตาเนี่ยเนาะ แต่ไม่ต้องเก็บแล้วพี่สัน ไม่ต้องใช้หรอก
ไหน อยู่กลางนี่มันไม่มี
นี่กะว่าฟิวสันเก็บหมดแบบไม่เสียเลือดใช่ไหมนะที่พี่มอนบอกเนี่ย
ได้คิวเยอะกว่าเพื่อนด้วยเนี่ย
เยอะดิ
โอ้
ไม่ธรรมดาเนี่ย ที่ผมตายนี่ไม่ใช่เดียวนะเห็นฟิวสันกำลังโดนไล่อยู่ไอ้เราเลยยิงให้เสร็จไอ้นั่นมันลอยหลัง
ดีนะ
กู ช่วยพระเอกโดยแท้เลยนี่
เจ้าแม่วาลตี้
แล้วแม่บาร์ตี้
นั่นแหละยาอยู่ตรงป้ายนะ
ไม่เอา
ไม่ต้องเอาแล้วไม่ต้องใช้แล้ว ขี่รถเลยขี่รถหาเลยถือลูกซองแล้วขึ้นขับรถเลย
เดี๋ยวคลิปนี้จะตั้งชื่ออะไรอ่ะถ้าได้ที่หนึ่งเนี่ย
โอ้ฟิวสารกระทะเหล็กได้ที่หนึ่ง
<laughs> คิดเหมือนกันเลย <laughs> บอลคิดเหมือนเราเลย คิดกับว่ากระทะเหล็กเหมือนกันด้วยนะ
ถือลูกซองดิ ลงก่อนถือลูกซอง เวลาลงไปจะได้ยิงเลย
แล้วฟิวสันจะแรงทันเหรอ
คนแน่ๆสี่น่าจะตี้เดียวกันอ่ะสี่ตัวเนี่ย
อยู่ไหนหรอ
ใช้วิธีชนแล้วชะโลบไปไม่ต้องลงไปยิงหรอก
สาม
ไม่ต้องลงไปยิงนะขับรถชนเลย
ชนอย่างเดียวไม่ต้องไปจอดกลางวงนะ เดี๋ยวหารถปิกอัพไปหารถปิกอัพ
เปิดไปประสาน
เด็กจะเข้ากองไฟไหม
ครับ กินเห็ดกันอ๋อเห็ดเต็มแล้ว
จะได้อันนั้นนะบอก
ได้ยัง
มันก็ได้เพื่อนนะบอก ได้
เฮ้ย เออ
ที่เดียวกันหรือคนละตี้วะเนี่ย สี่ตัวเนี่ย
อาจจะคนละตี้
สามตัว
โอ้ย
อาจจะสี่ตี้ไปเลยก็ได้ เอา drop ไหมอะเมื่อกี้เรียก drop ไม่ได้ drop ตัวเอง
ที่แต่เขาเลย
ลงสีด้านในน่าจะมี
ว่ามาหายก็มีหลาย
รถปิกอัพนะ อ้าวตายหนึ่งแล้ว
คนละตี้จริงๆลดแล้วเหลือสองตัวแล้ว บอทเนี่ยนี่หว่าหาเนี่ย
ขอให้เป็นบอทเถอะอีกสองตัวเนี้ย
เออ พี่สันลงวิ่งดีกว่า <laughs>
ตัวโค้
โอ้ย
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปบนเขาแล้วแหละเออ
เย็นแล้วเย็นแล้วแอร์เย็นแล้วโอ้ย
กูรถเขามาตำกูเลย
หนาวแล้วทีนี้
เอออันนี้ตับแป๊บเดียวตายยิงบ่ได้
เอาเหลือหนึ่งชนะไตโมก โอ้โหแม่เจ้า
เอาเพื่อน
โอ้
ก็ตายเพราะมัน
ยเก่งเว้ย
มึงกล้ามากนะ
โอ้โห บอทจริงๆด้วย
ขี่รถจนได้แชมป์